ถือเป็นอีกเรื่องราวที่ยังคงหาจุดจบไม่ได้สำหรับครอบครัวร็อกเกอร์ชื่อดังอย่างเสก โลโซ หลังจากที่ลูกชายนะคะเสือ เสฏกานต์ เดินหน้าร้องขอความคุ้มครองเพราะรู้สึกไม่ปลอดภัย กังวลใจและระแวง พร้อมอยากให้คุณแม่อย่างกานต์ วิภากรไปตรวจสุขภาพจิต ล่าสุดในอินสตาแกรมของเสก โลโซก็มีการเคลื่อนไหวอีกครั้ง โดยโพสต์ภาพที่มีภรรยาร่วมอยู่ด้วย ก่อนจะระบุแคปชั่นถึงลูกๆว่าไม่ต้องเป็นห่วงทางนี้ พรุ่งนี้เราพบกัน และไม่รู้อีกเมื่อไหร่จะได้พบกันอีก ขอให้ลูกทั้งสองจงมีความสุขในทางที่ตัวเองเลือก พ่อจะดูแลแม่และน้องให้ดีที่สุด พ่อแม่ขออโหสิกรรม ขอให้ลูกประสบความสำเร็จในทุกอย่างที่มุ่งหวัง รักและปรารถนาดีเหมือนเดิมตลอดไป
ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Inside News Tonight ในช่อง True Insight HD ค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งและกด Subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออีกมากมายค่ะ และถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะคะ ไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ สามารถติดตามพวกเราได้ที่ Facebook Fanpage True Insight HD นะคะ และช่องทางอื่นๆอีกมากมาย ติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ